คุณผู้ชมขามาต่อที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าร้ายจนได้โล่แซ่บจนได้ใจ
เออ ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐยกให้เลยพี่ลูกเกด เมทินีค่ะฝีมือการแสดงจากละครเรื่องทิชาเนี่ยเข้าตากรรมการจนได้เข้าชิงรางวัลนาฏราชสาขานักแสดงนำหญิงไปเลยคุณแม่ค่ะแล้วพี่ลูกเกดเปิดใจกับเราว่าปลื้มปริ่มเป็นที่สุดเลยคือเล่นร้ายแล้วคนอินไงคนเกลียดมากคุณโอ้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอแค่ในละครหรือว่าซีรีส์ในทีวีนะจ๊ะถ้าเป็นแนวละครเวที
อืม อืม
on stage พี่ลูกเกดบอกว่าขอ say goodbye ค่ะ
เออ
ไม่ใช่สาย musical เกดไม่มาร้องเพลง
อ๋อ
ส่วนผลงานการแสดงเรื่องต่อไปของพี่ลูกเกดขอพลิกกลับมารับบทคนดีบ้างได้ป่ะ
เหรอเออ
หลายคนไม่เชื่อเอาจริงๆเพราะติดภาพนางร้ายไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ลูกเกด acting ให้ดูว่าคนดีแบบพี่ลูกเกดเนี่ยคือคนดีแบบใดค่ะ
อืม
ขอเล่นเป็นคนดีบ้างได้ไหม
จริงเหรอพี่เกดแล้วคนจะเชื่อไหมคะ
<laughs> ก็อยากดีบ้างอะ
แต่เป็นคนดี ต้องดู
ต้องดูค่ะ <laughs> ปีนี้ก็น่าจะมีซีรีส์ให้ดูอีกด้วยค่ะ ใช่
แบบมองบน นะคะส่วนลูกชายน้องสกายตอนนี้พี่ลูกเกดว่าขอผลักดันไปให้สุดทางกับการเป็นนักว่ายน้ำโอลิมปิกคุณโอ้ยดีมากนะ
เออ อืม ค่ะ
ส่วนอนาคตถ้าน้องเขาอยากจะเข้าวงการบันเทิงพี่ลูกเกดบอกเลยก็ไม่ติดเพราะว่าการแสดงลูกเกดเชื่อว่ามันอยู่ใน
อืม ค่ะ
DNA
เย้
yeah
พ่อชอบแบบว่า accent แบบพี่ลูกเกดมากเออนะคะมาต่อ
<laughs> อยู่ใน DNA พี่ลูกเกดบอก